คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับข่าวนะที่เมื่อวานเนี้ยมีคนเอามาลงใน IG นะครับแล้วก็แบบว่าโอ้โหคนแบบว่าแห่กันคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับเป็นรูปนะครับใน IG ของพี่ป๋อณัฐวุฒินะครับคือพี่ป๋อเนี่ยเขาอัพรูปถ่ายคู่กับพี่โออนุชิตนะครับแล้วตามด้วยเนื้อหาของโพสต์นะครับเขาบอกว่าขาดใครไปคนนึงนะคมแฝกสามเร็วๆนี้เค คือเห็นแคปชั่นแค่นี้ขนลุกเลยเชื่อป่ะผมไม่รู้ว่าโพสต์เล่นหรือโพสต์จริงนะแต่ว่าแบบเออแบบว่าโอ้โหมันแบบว่าสุดยอดมากๆเลยอะคือเห็นแค่นี้แล้วรู้สึกแบบมันแบบไม่รู้ดิคือคมแฝกภาคแรกอะเรายังแบบยังติดตาตึงในดวงใจอยู่ไงเออมันยังแบบว่าเฮ้ยมันอยากอยากให้มันมีภาคต่อนะด้วยความที่ภาคแรกกับภาคสองอะคือมันมันมีภาคแรกแล้วมันมีภาคสองแต่ภาคสองถึงแบบจะไม่ค่อยดีเท่าภาคแรกแต่ว่ามันก็ยังสนุกอยู่เออแล้วมันก็ทิ้งเครดิตไว้ตอนท้ายว่าจะมีภาคสามต่อนะครับคนก็ลุ้นว่าเฮ้ยมันจะมีภาคสามหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคมแฝกก็ไม่ได้ทำในภาคสามกลายเป็นทำเป็นเรื่องลุยแทนเพราะว่าอ่ะตัวพี่ป๋อกับตัวของคุณคทาหัสเนี่ยเขาก็หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดก็เลยไปทำให้กับช่องสามนะครับสรุปว่าปีที่แล้วเนี่ยคมแฝกก็ถูกนำมารีเมคโดยคุณคทาหัสเนี่ยแหละแต่ว่ารีเมคโดยค่ายมหาเมตตามหานิยมแล้วก็เปลี่ยนนักแสดงไปทั้งหมดทั้งชุดแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยเลยผมเลยมีความขัดแย้งกับสิ่งที่พี่ป๋อลงนิดหน่อยว่าคมแฝกภาคสามเร็วๆนี้เลยคิดว่าเอ้าแล้วไทม์ไลน์ถ้าถ้ามันทำได้เนี่ยผมว่าไทม์ไลน์ของหนังมันจะมั่วมากอะคือแบบมันมันมีทั้งสองเวอร์ชันไปแล้วไงมันมีเวอร์ชันใหม่ไปแล้วไงแต่ว่าถ้าคิดดูดีๆนะครับคือตัวพี่ป๋อเนี่ยเป็นคนเดียวที่ติดสัญญากับทางช่องสามถูกไหมคือพี่นุ่นก็อิสระซีอิสระโออนุชิตอิสระเบนซ์บุญญาพรอิสระคือนักแสดงนำเด่นน่ะอิสระหมดแต่จริงๆเบนซ์นี่ไม่มีแล้วแหละเพราะว่าเบนซ์นี่ตายไปตั้งแต่ภาคสองแล้วแต่คือนักแสดงนำหลักอ่ะคือเออยังยังแบบว่ายังสามารถเอามาเล่นได้หมดเลยทั้งทั้งแบบตอนนี้เหลือห้าคนนะครับอาจจะแบบเอาคู่ใหม่มาให้โออนุชิตก็ได้ซึ่งอ่าวิหงวิหกอะไรเงี้ยไม่ต้องมีแล้วเพราะว่าคงคงไม่ต้องมีบทไปอย่างพลอยลุงอะไรเงี้ยก็คือแบบตัดออกไปแต่พลอยลุงมาเล่นได้นะเพราะว่าพลอยลุงนี่คุณกระติ๊บนี่เขาก็อิสระแล้วแต่วินทาวินนี่ก็ยังติดสังกัดกับทางช่องเจ็ดหรือเปล่าแต่คงไม่มาเล่นหรอกคืออาจจะแบบเปลี่ยนพล็อตเปลี่ยนบทไปสมมุติถ้ามันจะทำได้จริงๆนะผมก็เลยคิดว่าโอ้โหมันก็แบบสุดยอดมากๆเลยนะถ้ามันจะมีนะแล้วแบบอันนี้คือพี่ป๋อเป็นคนโพสต์เองอันนี้ไม่ใช่ข่าวโคมลอยหรือมั่วนิ่มหรืออะไรใครจะด่าผมว่าผมมั่วมโนไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้คือ IG พี่ป๋อเป็นคนโพสต์เองเลยว่าขาดใครไปคนนึงนะคมแฝกภาคสามเร็วๆนี้อ่าเฮ้ยแบบหืมอ้าวเฮ้ยเลยแหละผมเนี่ยพูดไม่ค่อยออกคลิปนี้รู้สึกแบบพูดไปขนลุกไปเนี่ยนะครับเป็นรูปที่พี่ป๋อเนี่ยโพสต์รูปกับพี่โอนะฮะแล้วก็พี่ป๋อเนี่ยชูสองนิ้วขึ้นมานะถ้าถือคมแฝกนี่มันจะเจ๋งมากนะครับเดี๋ยวผมขออ่านข่าวแล้วกันแล้วก็มีคนเนี่ยเอามาลงนะครับเอามาลงในเว็บนะครับผมก็คือเว็บสยามอุ๊บ ดอท คอม นะครับเขาก็ให้แคปชั่นว่าคมแฝกสามมาแน่แล้วก็เอารูปพี่ป๋อเนี่ย ถือคมแฝกนะครับลงก็บอกว่าถือเป็นโลโก้ของพระเอกหนุ่มป๋อณัฐวุฒิกับไม้คมแฝกซึ่งสร้างชื่อในให้เขาตั้งแต่สมัยยุคบ้านเก่าวิกหมอชิดพอย้ายมาช่องสามแฟนก็ยังอยากให้พี่ป๋อเนี่ยวาดลวดลายคมแฝกล่าสุดพี่ป๋อก็โพสต์รูปชูสองนิ้วข้างๆโออนุชิตพร้อมบรรยายว่าขาดใครไปคนหนึ่งนะคมแฝกภาคสามเร็วๆนี้ซึ่งก็มีผู้คนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าซีศิวัฒน์รีบตามมาหมายความว่าถ้าพี่ซีมาด้วยนี่ก็คือครบองค์ประชุมตอนที่ on air ทางช่องเจ็ดคมแฝกเป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่มอนาคตไกลที่ต้องติดคุกถึงสิบปีเพราะถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่าคนโดยหลังจากออกมาจากคุกเขาก็กลับมาที่บ้านเกิดเพื่อแก้แค้นเพื่อนรักของเขาที่กำลังทำตัวอยู่เหนือกฎหมายและค้าอาวุธเถื่อนรวมถึงเป็นนักเลงครองเมืองอีกด้วยซึ่งการต่อสู้ของพระเอกก็คือการใช้ไม้คมแฝกต่อสู้คมแฝกได้ถูกสร้างเป็นละครมาแล้วก่อนหน้านี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นและได้รับเรตติ้งที่ดีมากแฟนคลับติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองซึ่งขณะนั้นละครเรื่องดังกล่าวได้ on air ทางวิกหมอชิตและในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางวิกพระรามสี่ก็ได้นำกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยบริษัทเมตตามหานิยมอิงตามบทประพันธ์เดิมของคทาหาดบุพเกตโดยผู้กำกับมากความสามารถอย่างนกฉัตรไทยเป่งพาณิชย์นำแสดงโดยหมากปริญและคิมเบอร์รี่ส่วนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่จะมีภาคสามหรือไม่ต้องติดตามค่ะคือแบบว่าเอาจริงๆนะอย่างที่ผมบอกอะถ้าสมมติว่ามันทำได้อะเอามาทำเป็นภาคสามจริงๆอะคือไทม์ไลน์แม่งจะแปลกอะคือมันจะมั่วน่ะเป็นไปได้เหรอภาคหนึ่งภาคสองอยู่ทางช่องเจ็ดภาคสามโผล่ช่องสามเงี้ยหรอเออว่ะมันแปลกผมถึงบอกไงว่าถ้ามันทำอะมันจะเป็นไทม์ไลน์ที่แปลกมากหรือไม่อะก็แบบคมแฝกภาคสองของทางช่องสามเนี่ยก็เอานักแสดงเก่าเนี่ยเข้าไปอัดเลยเอาแบบว่าเข้าไปอัดเลยซึ่งแบบเปลี่ยนบทเป็นอะไรไปก็ได้นะแบบเล่นเป็นรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยหรือเล่นเป็นเป็นตัวโกงไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคือคมแฝกภาคแรกก็คือยังยังมีพวกหมากปริญอะไรอย่างงี้อยู่มีหมากมีคิมอยู่มีอเล็กอยู่ใช่ไหมก็คืออันนั้นคือตัวละครของทางช่องสามแต่ว่าถ้าคมแฝกภาคสามมาทางช่องสามเนี่ยผมว่ามันมันโอกาสมันยากเหมือนกันนะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่แบบอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่ต่อจากลูกค้านะถูกไหมแต่ว่าผมคิดว่าคมแฝกอะถ้าจะทำจริงๆถ้าทำเป็นภาคสามอะผมว่าทำเป็นภาพยนตร์ก็ดีนะทำเป็นแบบหนังใหญ่ไปเลยเพราะว่าผมว่าคมแฝกในภาคแรกอะที่เขาโปรโมตตามหนังสือพิมพ์คือตอนนั้นอะผมเห็นรูปคมแฝกโปรโมทครั้งแรกอะในหนังสือพิมพ์ที่แบบว่าโอ้โหใหญ่มากเลยนะคือหนังสือพิมพ์กลางสองหน้าเป็นรูปคมแฝกใหญ่อะผมคิดว่าเฮ้ยหนังลงป่ะวะเนี่ยคือแบบโปรโมทได้ใหญ่มากอะผมเลยคิดว่าแบบตอนนั้นอะคมแฝกภาคแรกอะเขาโปรโมทแบบว่าออกฟอร์มยักษ์อยู่เหมือนกันเลยคิดว่าถ้าภาคสามทำอะเป็นภาพยนตร์ก็โอเคนะครับแต่ว่าคนจะให้กระแสแค่ไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าคือนักแสดงชุดเก่าก็โอเคไงไปเล่นคมแฝกตีคมแฝกกันก็ก็คงมีคนดูเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแฟนคลับละครบู๊เรื่องนี้เนี่ยก็ติดตามกันเยอะอยู่นะครับของทางเวอร์ชันช่องเจ็ดนะนะครับโอเค วันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายนะครับผมแค่นี้ก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่ามีลุ้นมีหวังและแค่นี้ก็มีหวังที่จะได้ดูแล้วนะครับคมแฝกสามนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนะครับผมที่เขาทิ้งเครดิตไว้ในตอนท้ายนะครับคือตอนท้ายเนี่ยถ้าใครจำได้บ้างอ่ะก็จะรู้ว่าโออนุชิตนะครับที่เขาอ่าถูกแสงราชสีตีตายในภาคสองอ่ะในลูกคาดอ่ะแล้วอยู่ดีเนี่ยก็มีตัวปลอมโผล่เข้ามาคือคนนั้นอ่ะศัลยกรรมหน้าเป็นโออนุชิตครับแล้วก็ถูกกันเนี่ยฆ่าตายแล้วพอตอนจบเนี่ยกันกับเจ้าเวียงฟ้ากำลังพอดรักกันอยู่ดีโออนุชิตก็โผล่กลับมาในตอนจบครับแล้วแบบว่าแล้วก็ตัดจบไปแล้วเขาก็ให้เครดิตเกี่ยวกับเรื่องคมแฝกยาวๆไปเลยแบบว่าเป็นภาพคมแฝกอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าลงท้ายด้วยคมแฝกสามคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีภาคสามแต่อยู่ดีก็แบบหมดสัญญากลายเป็นไม่มีเรื่องคมแฝกสามไปนะครับอ่ะโอเคเราก็มาลุ้นกันเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายเครดิตอ่าตรงคมแฝกสามเอาไว้ให้นะแล้วทุกคนก็เข้าไปดูกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยผมขอไว้นะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย